กันแล้วให้อยู่ดีมีแฮงผูกเอาเสี่ยวเอาพี่เอาน้อง
ขอบคุณ FC
เนาะเข้าใจบ่นี่
ครับ
นะคะผู้ใหญ่
ฟังรู้
เข้าใจ
บ้านฟินแลนด์
เรื่องบ่
ฮู้เรื่อง
นะครับผมเอาได้มาเจอกันแล้วก็ผูกเอาพี่เอาน้องอายุบ่ซ้ำกันก็เป็นหยังดอก
เป็นเซลล์กันเด้อผูกเซลล์
เด้ออ่ะฮักแพงกันเด้อครับ
ขอบคุณครับ
ผูกข่อยผูกเจ้าแล้วเจ้าก็ผูกข่อยได้บาดนี้คนอีสานบ้านเฮา
เอามามาผูก
นั่นแหละ ผูกแขนผูกเซลล์
ขอให้อยู่ดีมีแห้ง อยู่แดงมีฮีได้ลูกหลาเด้อ
ลูกหลานเอ้ย แดงข้างๆแล้วนี่แดงกันโดนแล้ว
โอเค
ไม่ให้หน่อยแล้วจะผูกแขนหน่อยเด้อได้มาจากมาหักแพงกันแล้วให้อยู่ดีมีแห้งผูกเอาเสี่ยวเอาพี่เอาน้องเนาะเข้าใจบ่นี่ฟังรู้เรื่องบ่
ครับ เข้าใจ ฮู้เรื่อง
นะครับผมเอาได้มาเจอกันแล้วก็ผูกเอาพี่เอาน้องอายุบ่ซ้ำกันก็เป็นหยังดอก
อายุไม่เท่ากัน
เด้ออ่ะฮักแพงกันเด้อครับ
ขอบคุณครับ
ผูกข่อยผูกเจ้าแล้วเจ้าก็ผูกข่อยได้บาดนี้คนอีสานบ้านเฮา
เอามามาผูก
น่ารัก ดูเราเด้อ
ขอให้อยู่ดีมีแห้ง อยู่แดงมีฮีได้ลูกหลาเด้อ
ลูกหลานเอ้ย แดงข้างๆแล้วนี่แดงกันโดนแล้ว
โอเค
ไม่ให้หน่อยแล้วจะผูกแขนหน่อยเด้อ
สวัสดีค่ะแม่แม่ FC แฟนคลับนะคะยินดีต้อนรับนะ ทุกท่านเข้าสู่ช่องคุณย่าชอบม่วนเด้อนะจ๊ะเป็นภาพที่สุดประทับใจนะคะผูกแขนเป็นเซลล์นะคะเขาเรียกว่ารักกัน เป็นพี่น้องกันนี่แหละคือประเพณีอีสานนะคะ คนเราเนาะผูกเซลล์นะจ๊ะ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆ รวยๆปังๆทั้งสองคน <laughs> เขาเรียกว่าซุปตานะคะตัวพ่อทั้งสองนะจ๊ะเจอกันนะคะทำให้เรามีรอยยิ้มนะคะ น่ารักมากเลย โอกาสดีๆแบบนี้คงมีครั้งต่อไปอีกนะคะแม่แม่ FC เป็นกำลังใจให้ลูกชายค่ะ
แล้ว
โอเค
ไม่ให้หน่อยแล้วจะผูกแขนหน่อยเด้อได้มาจากมาหักแพงกันแล้วให้อยู่ดีมีแห้งผูกเอาเสี่ยวเอาพี่เอาน้องเนาะเข้าใจบ่นี่ฟังรู้เรื่องบ่
ครับ เข้าใจ ฮู้เรื่อง
นะครับผมเอาได้มาเจอกันแล้วก็ผูกเอาพี่เอาน้องอายุบ่ซ้ำกันก็เป็นหยังดอก เด้ออ่ะฮักแพงกันเด้อครับ
ขอบคุณครับ
ผูกข่อยผูกเจ้าแล้วเจ้าก็ผูกข่อยได้บาดนี้คนอีสานบ้านเฮา
เอามามาผูก ขอให้อยู่ดีมีแฮง อยู่ดีมีแฮงเด้อลูกหลาเด้อ
ลูกหลานเอ้ย แดงข้างๆเดี๋ยวนี้แดงกันโดนแล้ว
โอเค
ไม่ให้หน่อยแล้วจะผูกแขนหน่อยเด้อได้มาจากมาหักแพงกันแล้วให้อยู่ดีมีแห้งผูกเอาเซียวเอาพี่เอาน้องเนาะเข้าใจป่ะนี่
ครับ เข้าใจ
เรื่องบ่
ฮู้เรื่อง
นะครับผมเอาได้มาเจอกันแล้วก็ผูกเอาพี่เอาน้อง อายุบ่ซ้ำกันก็เป็นหยังดอก
อายุไม่เท่ากันก็เป็น
เด้อ หักแพงกันเด้อครับ
ขอบคุณครับ
ผูกข่อยผูกเจ้าแล้วเจ้าก็ผูกข่อยได้บาดนี้คนอีสานบ้านเฮา
ขอให้อยู่ดีมีแฮง อยู่ดีมีแฮงเด้อลูกหลาเด้อ
ลูกหลานเอ้ย แดงข้างๆเดี๋ยวนี้แดงกันโดนแล้ว
โอเค
ไม่ให้หน่อยแล้วจะผูกแขนหน่อยเด้อจากมาหักแพงกันแล้วให้อยู่ดีมีแห้งผูกเอาเซียวเอาพี่เอาน้องเนาะเข้าใจป่ะนี่
ครับ เข้าใจ
เรื่องบ่
ฮู้เรื่อง
นะครับผมเอาได้มาเจอกันแล้วก็ผูกเอาพี่เอาน้อง อายุบ่ซ้ำกันก็เป็นหยังดอก เด้ออ่ะหักแพงกันเด้อครับ
ขอบคุณครับ
ผูกข่อยผูกเจ้าแล้วเจ้าก็ผูกข่อยได้บาดนี้คนอีสานบ้านเฮา
ขอให้อยู่ดีมีแฮง อยู่ดีมีแฮงเด้อลูกหลาเด้อ
ลูกหลานเอ้ย แดงข้างๆเดี๋ยวนี้แดงกันโดนแล้ว
โอเค
ไม่ให้หน่อยแล้วจะผูกแขนหน่อยเด้อได้มาจากมาหักแพงกันแล้วให้อยู่ดีมีแห้งผูกเอาเซียวเอาพี่เอาน้องเนาะเข้าใจป่ะนี่
ครับ เข้าใจ
เรื่องบ่
ฮู้เรื่อง
นะครับผมเอาได้มาเจอกันแล้วก็ผูกเอาพี่เอาน้อง อายุบ่ซ้ำกันก็เป็นหยังดอก เด้อ
เป็นเสี่ยวกัน
หักแพงกันเด้อครับ
ขอบคุณครับ
ผูกข่อยผูกเจ้าแล้วเจ้าก็ผูกข่อยได้บาดนี้คนอีสานบ้านเฮา
ขอให้อยู่ดีมีแฮง อยู่ดีมีแฮงเด้อลูกหลาเด้อ
ลูกหลานเอ้ย แดงข้างๆเดี๋ยวนี้แดงกันโดนแล้ว
โอเค
ไมค์ให้หน่อย แล้วจะผูกแขนหน่อยเด้อ ได้มาฮู้จักมาฮักแพงกันแล้ว ให้อยู่ดีมีแฮง ผูกเอาเสี่ยว เอาพี่เอาน้องเนาะ เข้าใจบ่นี่
ครับ เข้าใจ
ฟังรู้เรื่องบ่
ฮู้เรื่อง
นะครับผม เอา ได้มาเจอกันแล้วก็ผูกเอาพี่เอาน้อง อายุบ่ส่ำกันก็เป็นหยังดอก เด้อ อ่ะ ฮักแพงกันเด้อครับ
ขอบคุณครับ
ผูกข่อยผูกเจ้าแล้ว เจ้าก็ผูกข่อยได้บาดนี้ คนอีสานบ้าน